ทำนายฝัน ฝันว่ากินชาไข่มุก สามารถทำนายความฝันได้ว่า ช่วงนี้คุณมีโอกาสเจ็บป่วยหรือเลือดตกยางออกได้ ให้ระวังการปวดข้อกระดูก ปวดหลัง การพบปะกับคนจำนวนมาก มักเจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่ไม่ค่อยน่าพอใจนัก มักจะถูกนินทาใส่ร้าย คุณจะได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อนหรือคนคุ้นเคยไปในทางบวก ดวงด้านการงานและการเงิน ช่วงนี้มีดวงเพศตรงข้ามอุปถัมภ์อุ้มชู ทำให้ผ่านพ้นช่วงอุปสรรคหรือได้รับสิ่งดีๆนอกเหนือความคาดหมาย สิ่งที่ไม่ได้คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นและผลของมันก็คือคุณจะประสบกับภาวะเงินขาดมือ ทางที่ดีให้พยายามหาเงินสำรองเอาไว้ให้มากที่สุด ต้องลำบากใจจากการขอหยิบยืมอยู่บ้าง แต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทต่างเพศเป็นอย่างดี ความหมายในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันถ้ายังไม่รู้จักให้อภัยกันและกัน คนที่เป็นแฟนกันมานานจะมีปัญหาเรื่องของการมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณ ถึงคุณจะมีแฟนแล้วแต่ก็จะมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิด ตีเลขเด็ดทำนายฝัน ฝันว่ากินชาไข่มุก เลขเด่นนำโชคชุดเลขท้าย2ตัวได้แก่ 76 84 07 05 48 ชุดเลขท้าย3ตัวได้แก่ 593 703 185 880 360 หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตีเลขเด็ดกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ